ออกจากระบีตั้งโรงเรียนเนี่ย ให้รวยไร มาจริง จอมแล้วรถ จอมแล้วเรียกว่าป้าเก้า นายจังไว้ไปเอาลูกสูบโตกดซ้ำปัญหา ลูกสูบรถเครื่องตั้งจำปัญหาไม่ลูกสูบกันจ้าอยู่โรงพัก ซ้ำปัญหาผม ไปลองไม่ต้องว่างไปหน่อยผมไปไหม ขึ้นเลยไปลองขึ้นเลยขึ้นเลย ลืมตัดมือลืมบอกเดี๋ยวขึ้นลองขึ้นขึ้นขึ้น อย่านั่งบนคอแล้วมิ่นจ้องเคย นั่งล้างลงนั่งล้าง นั่งล้างเลยนั่งล้าง อ่าตัดหลังลงตัดหลังไม่ต้องว่างเลยวันนี้ตัดมือผมลืมมอกนี่ไงตัดหลังลงตัดหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงดับดับก่อนดับก่อนดับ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 หลังก่อนดับดับดับ ดับดับก่อน ไม่เทียบดอกแจ้ที่มันติดเปลือวะ บ้าปนแล้วรถผมมาแล้ว นั่นปั่นปลือรักตี พี่ลองพี่ลองเอาดอกแจ้เทียบเลยที่ลงมาย่อแล้วมันปิดเปลือโจ้นี่น่าได้ปลาหนำบนหนึ่งตีหลัง เทียบดอกแจ้ลงเทียบดอกแจ้ดิเอาดอกแจ้เนี่ยเทียบเลยอ่ะในเป้าลงลงลง ไงอันก้อย นิ้วกูเลย ว่าใจดอกแจ้บงไพร เอาดอกแจ้เทียบลงเทียบลงเทียบเลยเทียบเลย เอาบิ๊กลงตัดหลังเลยฮะ อ่าดับก่อนที่ลงดับดับดับก่อนดับก่อนดับดับเหลืองดับเหลือง แต่พวกแหล่โต้เราใจรถกล้วยแล้วเดี๋ยว มากันแล้วเดี๋ยว รถเปรตอะไรได้ไหมหรอก ผิดที่ฉัน ฉันไม่ดูตามมาตาเรือ กวาดเอาแกงเนื้อ ทีหนึ่งเหลือพอดี ในกุดลวงปี ไม่มีใคร เอ้าเหตุนางฟ้าเธอมากับบัวพลิด มาเร็วนี่บนสักเพลงดิครับ
ปลาก็ไม่ให้ร้องเพลงปลาร้องเพลงไม่ได้สวดได้ คนที่ไม่ใจแขวนตามแต่ทุกเรื่องก็ไม่ได้
ชาตุ
มันแน่นออกต้องยอกออกเจกเรติงเจกเรติง มาลายหัวชน
ลูกห้อง นรกตั้งจอแล้วกู ไอ้บ้า หันมึงตีกลองได้ร้องเพลงอ่ะเป็นไหมเออ ร้องเพลงกันไหน ร้องกันตีกันกูร้องไม่ตันกู ร้องเพลงได้แต่ร้องกันโอ้ละ พอลองเล่สักเพลงอ่าได้ไหนไหนไหน เห็นแล้วแต่เดี๋ยวกูเดินไปเหยียบตีนมันพอกูเหยียบตีนมันเป็นห่วงมันจีหน้ามันว่ามึงระวังตัวให้ดีนะ เอาลูกเอา ไม่ว่างมันนี่เตือนกูซอยเอาลูกเอา เตือนนี่ต้อยอะไรอย่างบ้าเลย เปรตโยเปรตไอ้ตองเนี่ยแรงนะคุณการุนนี่ใครการุนน่ะมึงนั่นแหละ แข็งแต่มึงนะหยัดแมม อย่าด่าหันนายกไม่เกี่ยว ก็เลยจะเดินอืมไม่รู้ใช่คุมดันล่ะ อันไหนโต้กูไม่ตืบแต่กระบุญแล้วอ่ะ ใช่ยืมเบียร์กูห้าร้อยหยัดแม่ไม้ลบเป็นมาม่าซะห่อ ยืมเบียร์ห้าร้อยลบเป็นมาม่ามันโต๊ะเบอร์ดอยอ่ะพิษแต่มึงมันเนี่ยมึงจ่ายเองเว้ยมึงว่ายืมได้เบียร์แต่ว่าต้องให้ไว้ๆอืม เอาได้เลยเอาจากน้อยแล้วก็กันแต่งแต่องจริงกว่าบ้าน ไอ้แก้วเนี่ยอ้ำเดี๋ยวอ้ำเบอร์ดอย แหล่ร่ม เหมือนกันปั๊บ ดูเป็นอะไรกันมั้ง เป็นไรกันนะน้องเบ้าไม่ใช่เป็นไรกัน ไอ้นวลป่วยแต่แม่ผมอ๋อ เป็นไรกันมั้งอะตนมาเป็นไรอันนี้ลูกแต่เมียผมเลย อ๋อพี่กับน้องเลยนะ <laughs> พี่กับน้องเถอะ มาแน่ไม่จับจนเจอได้ผมเจอนู่นนุ่ยกับคนล่างไอ้เตียงคนนู่นน้องคริส พวกเราเป็นคนต่างถิ่น อ๋อในผมอ่ะ ผมไร ผมต่างถิ่นไม่ใช่ต่างต่อถิ่นคือเราเดินตั้งมาต่างถิ่น ก็มาพักที่นี่ได้ไหมได้เดี๋ยวผมไปจัดรองงานใหญ่ๆนอนในกุฏนี้ก็ได้พึ่งกวาด กุฏนี้ก็ว่าตุ้นไรไม่มีใหญ่แมงมุมไม่มีนอนได้สบาย นอนกุฏนี้ม้อนเป่าไม่มีเรียบร้อยซักเรียบร้อยหมดแล้วตุ้นไม่ก็ ในกุฏนี้ แม่ไม้ตุ้นมันนี่ตายแล้ว เออ หิวข้าวจังเลยอะพี่หนูนุ้ยทำไงดีอะพี่กระเจอเลยกันหิวข้าวน้องเบ้าครับ น้องวอกวอก อกปากจะไปซื้อข้าวไว้ปีทีนะ เนี่ยเบียร์จ้ำรอยเออข้าวผัดรวมมิตรมาจ้ำกลองเครื่องแกงจ้ำกลองกระโปรงจ้ำกลองผัดซีอิ๊วจ้ำโอ้นาจะล่ามจ้ำขวดลิปูจ้ำขวดเอ็มรอยจ้ำขวดเบียร์จ้ำขวดยาสูบที่ตรง นำมากันนะ นำมากันกันแล้วก็เอาไปรัดหน้าดักจ้องตุ้งนะแม่จ้ำรอยตั้งดักน้อย เอาไปเลยน้องจ้ำรอยถึงเก่าเรียนครับผมเก่าอยู่นี่มาจริงมาเที่ยวได้กินมามามา มาทางนี้มาน้อง ไปพักที่ไหนพี่นอนในกุฏิแต่เบานู่นจำนะ มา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 ทางนี้ก่อน แม่ไปตัดเปื่อนไหนโย ไปเจอให้มันเหลาเลยลง ไปเลยร้านไหนวะ รู้ร้านไหนเปิดมั้งป่ะ